ถึงฤดูการปลูกพริกมาแล้วครับ ตัว107นี้เป็นตัวใหม่ที่เราอยากจะแนะนำนะครับ คนใดสนใจก็ทักเข้ามาครับ
แล้วก็ไปตัดต่อ
ครับวันนี้เรามาดูแปลงพริกกันที่บ้านนาลาดนะครับตำบลลำมูล อำเภอโนนสูง นครราชสีมานะครับ อันนี้ กำลังเก็บอยู่เลยครับ แปลงของพี่หน่อยนะครับนี่
หน่อย
อันนี้พี่หน่อย107นะครับพี่ตัวนี้
ใช่ค่ะ
ชอบเรื่องอะไรมันมากครับพี่
ลูกใหญ่ปิดง่ายทรงพุ่ม โล่งข้างล่าง
ครับ
หนาดี
อ่าฮะแล้ว
ผลผลิตดี
ครับ ขนาดลูกมันนะครับพี่
ใหญ่ดีค่ะ
ใหญ่ตลอดไหม
ตอนนี้ยังตลอดอยู่
นี่กำลังเก็บอยู่เลย ชอบเนาะ107
ใช่ค่ะ
ครับ
confirm
confirm
เก็บง่าย